ชิวาว่า หูตั้ง ตาโต เรามาทำความรู้จักกับประวัติของเจ้าสุนัขตัวจิ๋วที่สุดในโลกกันครับ สุนัขพันธุ์ชิวาว่าเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่สุดในโลก มีต้นกำเนิดจากประเทศเม็กซิโก มาจากรัฐชิวาวาทางตอนเหนือของเม็กซิโก ซึ่งเป็นสถานที่ที่พบสุนัขพันธุ์นี้ครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า นั่นเองครับ นักประวัติศาสตร์เชื่อกันว่า ชิวาว่าอาจมีเชื้อสายมาจากสุนัขโบราณที่ชื่อว่าเทชิชิ ซึ่งเป็นสุนัขเลี้ยงของชนเผ่าโทเทก ในอเมริกากลางเมื่อหลายร้อยปีก่อน ต่อมาชาวแอซเท็กก็ได้นำมาเลี้ยง และปรับปรุงพันธุ์ให้มีขนาดเล็กลง ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันได้พบสุนัขพันธุ์นี้ในรัฐชิวาวา และนำกลับไปยังสหรัฐอเมริกา จากนั้นพันธุ์ชิวาวาก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วทั่วโลก โดยเฉพาะในฐานะสุนัขขนาดจิ๋วแต่ใจใหญ่ไปต่อกันเลยครับ กับนิสัยของชิวาวาเป็นสุนัขที่รักเจ้าของมาก กล้าหาญเกินตัว ขี้อ้อน ฉลาด แสนรู้ และมีความจงรักภักดีสูงมากนะครับ และที่สำคัญเขามีฉายาของเขาด้วยนะ ชิวาว่ามักถูกเรียกว่าสุนัขตัวเล็ก แต่หัวใจสิงโต เป็นไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของพี่ชิวาว่า ถ้าชื่นชอบฝากกดหัวใจและกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ